ก็ของน้องส้มจี๊ดก็แฟนมาแล้วนะแต่ว่าทีนี้เดี๋ยวพอดีน้องเอามอไซค์มาเดี๋ยวเราจะย้ายรถไปเอามอไซค์ขึ้นให้ก่อน ก็ถึงเวลาออกจะได้ออกทีเดียวไปเลย เดี๋ยวเราเอามาถอยทาบจอดก็เราจะขับมอไซค์ขึ้นมาตรงนี้เนาะ ทุกคนดูนะด้วยความสูงของตัวรถอะ เนี่ย ขนาดเราเปิดไอ้นี่ก็สูงพอสมควรขนาดเราเปิดฝาท้ายก็ยังไม่โดนอะ เหลือเยอะอยู่นะ โอ้ เยอะอยู่ พร้อมหรือยัง พร้อมรับรถใหม่หรือยัง โอเคครับ ยกไหวไหมพี่นัน
ครับไม่ล้างของตัวเอง ครับผมได้เห็นแล้วก็เลยนั่งทำ ครับ
พี่นัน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  ภาพสวยหายากกันเนี่ย วันนี้ลงทุนซื้อเชือกใหม่เลยเหรอ
ครับผมไม่มีเชือก
ลงทุน
ไหนบ้างครับ
ไปเสิงสางครับพี่นัน รอบที่แล้วพี่มัดยังไง
เอาเดี๋ยวแป๊บ
ก็ไม่อยากจะใช้ล็อกแต่เห็นนั่งอยู่พอดี
นี่นะ
คือไป
อืม
โอ้เป็นการเป็นงานเว้ยหัวหน้ารถใหญ่ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ แต่ไปถึงมีคนเอาช่วยเอาลงอยู่เนาะ
ครับผม
ครับพอนี้มันจะขึ้นง่ายมันนั่นได้พอดี
เคยลงคนเดียวได้เลย
โอ้
ครับ
<laughs> ไปลงยังไงคนเดียว แล้วข้างหลังต้องมัดอีกไหมแล้วแค่ตรงนี้
มาก
โอ้โห เอามอไซค์ขึ้นเรียบร้อยนะครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือเก็บงานมัดเชือกไว้
ต้องตัด สวัสดีครับ <laughs> ก็ยังมีแง่ซิกให้เรียนนะครับ อ่า
โอเคพี่ขอบคุณมากครับผม
โอเค ครับผม
หัวหน้ารถใหญ่
สวัสดีครับ เอาออกไปครับนี่ออก
อ๋อไม่ต้องครับเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ อันนี้ถ่ายรูปเรียบร้อยหรือยังครับโอเคครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็จะพาน้องสมจิตนะไปไหว้เจ้าที่กัน เดี๋ยวหนูแบ่งกับแฟนไหว้นะครับแบ่งเป็น5ดอกกับ9ดอกนะ แบ่งกันใครเอา5ดอก9ดอก
แฟนห้าแบบ
ได้ครับผมแล้วก็ถ้า5ดอกฝั่งนู้นจะอยู่ฝั่งขวานะ และ9ดอกจะอยู่ฝั่งซ้าย มา ก็5ดอกหนูอยู่ฝั่งนี้5ดอกฝั่งนู้นครับโอเค ไหว้เลยอธิษฐานปกตินี่แหละครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่รถเราเดี๋ยวไปรอพี่ต่ายที่รถเลยเดี๋ยวพี่ต่ายเอากล้องก่อน ไปเดี๋ยวถ่ายรูปนะครับใครถือกุญแจเอ่ย เดี๋ยวของหนูถือป้ายนี้นะครับ ยืนด้านซ้ายด้านขวาเว้นตัวรถไว้นะจะได้เห็นรถชัดๆ โอเคน่ารักมากเลยน่ารักทั้งคู่เลยครับ มองกล้องนะครับ1 2 1 2กดไลค์ให้พี่ต่ายหน่อยครับกดแบบนี้นะครับผมครับ1 2 มารวยๆเฮงๆนะครับยินดีด้วยนะครับกับรถคันใหม่มาเดี๋ยวไหว้ที่ตัวรถไหว้ด้วยกันก็ได้นะมา ของหนูมาขึ้นฝั่งนี้ก็ได้ครับเนี่ย โอเคเอาหนูขึ้นฝั่งนี้เลย ไหว้ด้วยกันนะ อีกคนหนึ่งถือพานอีกคนหนึ่งไหว้ก็ได้ครับผม
เอาตัวไหน
อันนี้ที่เป็นช่อนะครับเอาวางข้างหน้าเนาะแล้วก็ที่เป็นพวงก็แขนครับนี่ที่เป็นพวงแขนครับผม เดี๋ยวพานเดี๋ยวพี่ต่ายขอคืนนะ นี่ทีนี้เรื่องตัวเกียร์ตัวอะไรนี่ได้ไหมครับ
คำครับบน ก็เหมือนกับรีโวไหมฮะ
จะเหมือนกันครับแต่ว่าตัวเกียร์ถอยหลังอะไรพี่ต่ายไม่แน่ใจเนาะ
อ๋ออันนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองดูนะ
ใช่ครับ ตัวนั้นแหละครับผมแล้วก็คือถ้ามันเข้าเกียร์ถอยหลังใช่ไหมครับตัว
น่าจะ
กล้องจะทำงาน
ครับ
นะครับแล้วทีนี้ก็คือในส่วนของตัว ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับ ความเร็วไม่เกิน100ตัว 4H เราสามารถหมุนได้เลยนะ
ครับ
เนี่ยตัวนู้นนะครับ
ตัวนี้
ความเร็วไม่เกิน100หมุนไป 4H ได้เลยแต่ว่าถ้าตัว 4L อ่ะมันต้องจอดรถแล้วก็เป็นเกียร์ว่างนะครับ 4H ก็คือฝนตกถนนลื่นเราต้องการการยึดเกาะถนนที่ ปลอดภัยมากกว่าเดิมนะครับตัวนั้นเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่า ตัว 4L เนี่ยก็เหมือนกับเห็นไหมแถวภาคเหนือที่เขาวิ่งตามสวนนะ
ครับครับ ครับผม
ครับนั่นแหละเขาใช้ 4L
ครับ
ครับผม เชื่อมบลูทูธจะลองเชื่อมต่อไว้ไหมครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจตำแหน่ง on นะ
ครับเปิด
เปิดอีกแก๊กหนึ่งขออีกแก๊กหนึ่งให้มันเงียบ
สุด
นานแหละ แตะหน้าจอครับ โอเคนั่นแหละเห็นฟันเฟืองไหม ตัวนั้นแหละ
ตัวบลูทูธ
ไม่
เราตั้งค่า
โอเคนั่นแหละตัวนั้นแหละครับและทีนี้ให้หนูดูตัวบลูทูธครับผมนั่นแหละครับนั่นแหละ แล้วก็ โอ้โห แมนมากแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งมันขึ้น off ให้มันขึ้น on ตัวด้านล่างเนี่ยครับผม แป๊บหนึ่งนะ
ครับ
นี่ก็จะมีค้นหาอุปกรณ์ครับ เห็นไหมค้นหาอุปกรณ์ตรงนี้ครับเนี่ย แตะเลย คำว่าค้นหาอุปกรณ์ค้นหาอุปกรณ์ นั่นแหละครับ แล้วก็สั่งให้เขาค้นหา เดี๋ยวจะทำไมมันเร็วแต่ <laughs> โอเคนั่นแหละ
ครับ ได้นะ
โอ้ไวกว่าคนขาย
ครับ
ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวตกลงอ๋อเคยใช้มาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็พวกแอร์ไม่งงเนาะแอร์ก็คือตัวนี้ปรับทิศทางแล้วก็
เคยใช้มาแล้ว เคยใช้แล้ว
ตัวพัดลมนะครับแล้วก็น้ำยาแอร์ระวังไอ้ตัวนี้มันจะมีไอ้ตัวสีขาวตัวนี้ครับโทษที
น้ำยาแอร์ ครับ
ถ้าสมมุติว่าตัวเนี้ย มันไม่ขึ้น ไฟสีขาวนะครับก็แสดงว่า มันไม่ปล่อยน้ำยานะบางทีเราเช็ดรถเช็ดอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะแล้วก็พี่ต่ายก็อย่าลืมนะครับว่า รถเอาเช็ค6 เดือนหรือ10,000 กิโล เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งนู้นนะเห็นไหมตรงใกล้กับฝากระโปรงน้ำมันนะครับจะเติมคือเติมดีเซล ได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ B0 ถึง B20 ได้หมดเลย
ครับ
ครับนั่นแหละโอเคสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมไหม
ก็ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมก็เดี๋ยว
อันนี้
อ๋อตัวนี้ตัวคุด
ไป
28แล้วขึ้นรถเลย29ออกนะบีบแต่3 ครั้งนะขอบคุณนะครับ ครับ อย่าลืมคาดเข็มขัดนะครับผมเดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตเช็คประตูแคปก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดประตูนะระวังนะปิดประตูนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตเช็คประตูแคปนะครับ โอเคครับผมปิดประตูนะปิดประตูนะ ระวังนะ